พบกับผมโอชนอลอีกครั้งหนึ่งครับกับ Thailand Bank ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ Get It Supermarket นะครับของตั้งฮั่วเส็งธนบุรีนะครับผมรวมเมนูขอไข่เน้นๆ นะครับ ก็ ใจหายนะ เขาเตรียมจะปิดแล้วอะเราก็แบบ โหขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยได้มา เพราะว่า มันไม่มีใครพามาแล้วเราก็ไม่เห็นว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษหรือไงไม่รู้นะขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เลยไม่ได้มาเลย โหใจหายมากๆมีทั้งหมูทั้งวัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนี่ ส่วนประกอบ ใช่ ใจหายมากๆของจะไม่มีแล้วนะ โอ้โห ใช่ โอ้โหตำนาน Get It มาทุกวันอร่อยทุกวัน โอ้โห ใจหายมากๆจะไม่มีแล้วนะครับ คงจะช่วยเขาซื้อบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ก่อนจะ ก่อนจะจากกันเพราะว่าเป็นห้างที่ผมเคยมานะ ไม่ใช่แค่ตั้งฮั่วเส็งธนบุรีนะจริงๆบางลำพูผมก็มานะ เนี่ยบางทียังมีโอกาสแวะได้ผมยังแวะอยู่เลยในธนบุรีอ่ะ โอ้เนี่ย Get It Supermarket เนี่ย โอ้เป็นไง โอ้ของออกกันได้ไหม อ่า ใจหายมากๆใช่มีสองด้านเลย แล้วมีคอมฟอร์ตด้วยโอ้โห ใช่ใช่ ซื้อของเล็กๆน้อยๆ แต่ผมก็ไปแล้วล่ะครับ ใช่ เชื้อค่อนข้างโล่งนะผมไม่อยากจะไป ซ้ำเติมหรือว่ายึกยื้ออะไร ใช่ เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเตไปจ่ายเงินเลยดีกว่าครับ ใจหายมากๆ โหแทบจะเรียกว่าโละของกันเลยทีเดียวมีปากกา มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออเออ อืม ปากกาดินสอไม้ยางลบผมมีเครื่องเขียนด้วยนะครับ ใช่อยาก ช่วยเขาจริงๆไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกัน ปากกามีหลายแบบให้เลือก ใช่แห้งเร็วลดการเปรอะเปื้อนเปรอะเปื้อน <chuckles> เปื้อนเปื้อนเลยโอ้โหเปรอะเปื้อนเปรอะเปื้อนอันนี้ผู้พู่กันก็มีนะ โอ้อยากช่วยเขาจริงๆอ่ะ โอเคยอดหนึ่งแล้วนะสีเทียนสีเทียน ส่งเสริมจินตนาการสำหรับเด็ก นะครับเทปโฟมโหมีหมดเลยนะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ โค้งสุดท้ายแล้ว ใช่ครับ โอ้โห ใช่ รู้สึก สงสารแล้วก็เสียเสียเสียดาย โอ้อยากช่วย โอ้มีหมดเลยครับเจอเก้นมีอะไรหมด เนี่ยคิดโซน โอ้โห ไปแล้ว มีมีไหมมีอะไรไหมครับ ไม่ไม่มีเลยผมแบบปิดรายการแล้วนะ Baby Zone โอ้โห เดี๋ยวจะหล่นเอา Baby Zone อ่า โอ้โหให้จะหมดแล้ว อือหือ ใช่คลินิก ใช่ใช่ โอ้โห กระดาษที่เหมาะสมกับผิวหน้าและมือ โอ้โหใจหายเหมือนกันนะครับผมขอวางของก่อนได้ไหมครับ ใช่ ใช่ จะไม่มีอีกแล้ว นะครับ โอ้โหเป็นไทยที่เบลล่าเลย โอเคครับยังไงก็ขอให้ ตั้งฮั่วเส็งโชคดีนะ เราไว้พบกันใหม่ นะครับ กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด สวัสดีครับ